เอิมฉันไม่อยากจะแนะนำตัวฉัน แล้วก็เจ้าคนข้างหลังเลยค่ะ เพราะคุณคงต้องถามแน่ๆ ว่าชื่อนี้เนี่ยได้แต่ใดมา นี่ขันจ๊ะทำไมทำหน้าแปลกๆแบบนั้นล่ะ
คนดีก็ลูกในท้องมันถีบฉัน ฉันจักกะจี้เลยนั่งกลั้นขำอยู่เนี่ย
<laughs> มิน่าเห็นเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ ให้ลูกสาวเธอชื่อกลั้นขำไปซะเลยสิ
แหมแหมเธอก็หัวเราะอยู่เรื่อย ลูกชายเธอก็ควรจะชื่อหัวเราะซะเลย
นี่ล่ะค่ะ ที่มาชื่อแปลกๆ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ เอาล่ะ หมดคาบภาษาไทยแล้วจ้ะ อย่าลืมทำการบ้านที่ครูสั่งด้วยนะ เห็นไหม คาบแรกก็โดนซะแล้วค่ะ การบ้าน ให้ตายเถอะ คาบต่อมาก็ยังโดนค่ะ อะไรกันเนี่ย คาบวิทยาศาสตร์ก็ยังมีการบ้าน คาบศิลปะก็ยังไม่วายค่ะ โอ้ยจะโดนการบ้านทับตายแล้วมั้งวันนี้ นี่ก็ยังไม่รู้คุณครูจะไลน์ไปสั่งอะไรเพิ่มหรือเปล่า นี่นายหัวเราะ ฉันน่ะขำไม่ออก โดยที่ไม่ต้องกลั้นขำเลย <laughs> ก็รู้นะว่าชื่อหัวเราะ แต่นายจะหัวเราะทำไมเนี่ย หรือว่านายเพี้ยนไปแล้ว นี่กั้นขำดูดีๆก่อน ในเลขห้าน่ะ มีน้ำตาซ่อนอยู่ เอ๋ <laughs> เอาจริงดิ หมอนี่การบ้านเยอะจนเพี้ยนไปแล้วจริงๆด้วย อย่างที่เห็นสีหน้าค่ะ เลิกเรียนแล้วก็จริง แต่พวกเราก็กลับบ้านด้วยสีหน้าหม่นหมอง จะอะไรซะอีก ก็การบ้านกองเป็นภูเขามันรออยู่นะสิคะ นี่หัวเราะถ้าการบ้านมีแค่ไม่กี่วิชาฉันก็ไหวนะแต่แบบเนี้ยมันท้อใจ โอ้ยกั้นขำไม่ต่างกันหรอกฉันแทบอยากให้อะไรก็ได้มันบุกเมืองซากุระพรุ่งนี้ ไม่ใช่สิคืนนี้ไปเลยดีกว่าแต่เอาตัวที่มันไม่น่ากลัวมากอ่ะ นั่นสินะบุกไปเลยฉันจะได้เป็นอิสระจากการบ้าน และนี่คือข่าวสั้นซากุระนิวภาคสนามนะคะไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะเพราะตอนนี้ได้มีวัตถุบินลึกลับทรงกลมที่ลอยตัวอยู่กลางเมืองซากุระของเรา มันมีเสียงแปลกๆขึ้นมาค่ะและไม่นะ หรือนี่จะเป็นเอเลี่ยนปลาหมึกตอนนี้เนี่ยมันได้ครอบคลุมย่านชุมชนของกลางเมืองซากุระไปแล้ว ไม่ไหวแล้วค่ะฉันขอเผ่นก่อนขอให้ทุกคนอยู่ในบ้านและปิดล็อกให้แน่นหนานะคะ โหยนี่นายหัวเราะเจ๋งได้ตามที่ขอเลย ก็นั่นนะดิแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ไปอีกหลายวันนะหวานหมูจริงที่สุดอย่างน้อยเราก็เป็นอิสระจากการบ้านไปสักระยะ ใช่แล้วล่ะแล้วนี่บ้านเธอปิดล็อกเรียบร้อยหมดแล้วใช่หรือเปล่า อืมสบายใจหายห่วงยังไงภายในพรุ่งนี้ตำรวจก็คงยังไม่น่าคุมสถานการณ์ได้โรงเรียนไม่น่าจะเปิดการบ้านจ๋าฉันขออำลาเธอนะ เขาว่ากันว่าสิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจนะคะสุดยอดไปเลยค่ะด้วยความหิวนักท่องเที่ยวที่มาปาร์ตี้ริมหาดก็เลยควบคุมสถานการณ์เอเลี่ยนปลาหมึกเอาไว้ได้ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าค่ะพวกเขาตั้งใจปักหลักจนถึงเช้า และที่ทุกท่านเห็นเขาย่างอยู่ก็คือบาร์บีคิวเนื้อเอเลี่ยนปลาหมึกค่ะ แหมเล่นกินเป็นบุฟเฟ่ยังไม่หยุดตั้งแต่เมื่อคืนขนาดนี้เนี่ยจึงไม่น่าแปลกใจค่ะที่พวกเอเลี่ยนปลาหมึกหายไปในพริบตา อะอะไรนะเอเลี่ยนหายหมดแล้วเมืองซากุระไม่ล่มสลายแล้ว ถ้าอย่างนั้นเช้าวันนี้ก็ต้องไปโรงเรียนตามปกติแล้วเมื่อคืนการบ้านยังไม่ได้ทำเลยสักวิชา
Oh no!
งานนี้ที่จะล่มสลายและเผชิญกับหายนะมันก็คือตัวฉันนี่ล่ะ ก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะสภาพการบ้านท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ฉันชื่ออีฟตัวตนที่แท้จริงของฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกและออกแนว introvert
ยายอีฟที่เธอไม่ยอมเต้นก็เพราะว่าอายใช่ไหมล่ะยายเด็กขี้อายเอ้ย
เพราะแบบนี้ฉันจึงมักจะโดนเพื่อนทิ้งเสมอเพราะพวกเขาบอกว่า
นี่นี่ไม่ชวนเขามาวิ่งเล่นด้วยหรอ
ไม่เอาหรอกเด็กอะไรก็ไม่รู้นิ่งๆเงียบๆอยู่ด้วยไม่เห็นจะสนุก
ด้วยความฝังใจในวัยประถมทำให้ฉันตัดสินใจโตมาด้วยการปิดบังบุคลิกภาพที่แท้จริงของตัวเอง อีฟจ้าขึ้นมัธยมเป็นยังไงบ้างเข้ากับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้ใช่ไหมอ๋อสบายมากค่ะแม่ ใช่แล้วค่ะแม้แต่คนในครอบครัวฉันก็ปิดบังเรื่องนี้ฉันไม่อยากให้ใครไม่สบายใจ ไม่เป็นไรเธอโอเคอีฟฮึบไว้ เอาละนะหนึ่งสองสาม อุ๊ยไอด้ารูปในไอจีเธอเมื่อวานเนี่ยมันเลิศสุดๆไปเลยนะจ๊ะ มีโม่ตัดผมมาใหม่ใช่ไหมจ๊ะสวยมากๆเลยอะร้านไหนเนี่ย และนี่คือสภาพของ introvert ที่พยายามเฟคเป็น extrovert เพื่อเข้าสังคมค่ะ
อีฟเนี่ยพูดเก่งช่างฉอล้อฉันชอบอีฟก็ตรงนี้แหละ
Thank you จ้าเพื่อนๆที่รัก
อีฟเป็นอะไรอ่ะฉันสังเกตเห็นว่าพอครึ่งวันปุ๊บเธอจะดูเหนื่อยๆแปลกๆ
เฮ้ย จะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง ฉันอยู่กับพวกเธอนี่ เดี๋ยวให้ดูนะ ว่าฉันน่ะ รู้สึกว่าได้ชาร์จพลังร่างกายขนาดไหน เฮ้ย ในที่สุด ฉันก็ได้กลับมาในห้องของฉัน พื้นที่ของฉัน ฉันได้ชาร์จพลังในพื้นที่ตัวเองต่อวันสักนิดก็ยังดี ฉันรักห้องฉันที่สุด ฉันพูดจริงนะ เพื่อนเก่าฉัน เขาเคยเรียนประถมที่เดียวกับยายอีฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เห็นยายอีฟเป็นแบบนี้ทุกวันมันเฟกนะสิ
ก็ที่นางดูเหนื่อยๆอยู่ทุกวัน มาจากที่นางสร้างตัวตนเพื่อหลอกพวกเรานี่แหละ คงอยากจะมีเพื่อน เอ่อ นี่เพื่อนๆจ๊ะ ทำไมถึงได้ดูโกรธฉันกันขนาดนี้ล่ะ
น้อยถามมาได้ก็เธอสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อหลอกพวกเราไม่ใช่หรือไง
อีฟ เพื่อนเก่าฉันที่เคยเรียนประถมห้องเดียวกับเธอ เขาเล่าให้ฟังหมดแล้วว่าเธอน่ะมืดมนขนาดไหน โทษนะ แต่ฉันไม่ชอบคนแบบเธอ ต่อไปเนี้ยไม่ต้องมาอยู่กลุ่มพวกเรา เอ่อ โทษนะอีฟ ฉันก็สงสารเธอที่เธอฝืนตัวเองมาตลอด แต่ถ้าฉันไม่คอยตามพวกเขา ฉันก็จะไม่มีใครคบเหมือนกัน เพราะว่าความลับของฉันมันแตกไปซะแล้ว ฉันก็เลยกลายเป็นแค่คนลวงโลกในสายตาเพื่อนๆ
คาบนี้ให้จับกลุ่มกันทำงานจ้าเลือกสมาชิกในกลุ่มกันได้เลยนะ
นี่อีฟใหญ่พวกนั้นไม่ให้เธอเข้ากลุ่มงั้นเหรอ ถ้าไม่คิดมากมาอยู่กลุ่มเดียวกับพวกผู้ชายไหม
ก็คงต้องเป็นงั้น รบกวนด้วยนะ อ้าว อีฟ นี่ลูกนอนไม่หลับหรือไงจ๊ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย เล่าให้แม่ฟังได้นะ ถ้าลูกพร้อมจะเล่า เอ่อ ก็แค่ทะเลาะกับเพื่อนนิดหน่อยนะคะแม่ แม่ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วฉันน่ะ ก็ต้องทนอยู่ในสภาพแบบนั้นมาจนตลอดเทอมค่ะ ไม่ไหวแล้วรู้สึกพลังงานจะหมด ในที่สุดลูกก็ยอมเล่าออกมาสักทีอีฟ
แล้วดูสิเนี่ยลูก เก็บเงียบไม่เคยพูดออกมา เรานี่จริงๆเลย
ขอโทษนะคะพ่อกับแม่หนูกลัวนะคะหนูเคยเป็นตัวเองแล้วไม่มีใครยอมรับสักคน
พี่อีฟของเอิญเนี่ยเก่งจังเลยค่ะ
นั่นสิทนมาได้ตั้งเป็นเทอมให้รางวัลคนเก่งหน่อยดีกว่าลูกเคยอยากไปเที่ยวห้างในกรุงเทพใช่ไหม ใช่ค่ะพ่อกับแม่จะพาหนูไปงั้นเหรอคะ
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านทราบ ถึงเบื่อที่จะทราบก็ยังอยากให้ทราบ ห้างของเราปรับปรุงใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ที่ชั้น จี มีบริการโซนอาหาร ส่วนที่ชั้นหนึ่งรวมเคาน์เตอร์เครื่องสำอางแบรนด์ดังระดับโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหน้าเทาหรือไฮไลท์หน้าเงาเหมือนหนังปลาทู ขยับขึ้นมาที่ชั้นสอง เอาใจคุณผู้หญิงกับชุดลำลอง ลองก็ได้ไม่ลองก็ได้ แต่ถ้าลองแล้วไม่ซื้อทีหลังไม่ต้องลอง
เอาล่ะขึ้นเทอมใหม่คราวนี้ฉันจะเป็นตัวของตัวเองใครอยากจะเป็นเพื่อนกับฉันเขาก็ต้องรับในตัวตนฉันได้เธอน่ะเป็นพวก introvert ถูกใช่ไหม ยอดไปเลยดูออกเลยงั้นเหรอฉันเฟกกับเพื่อนเทอมก่อนตั้งนาน ฉันมีญาติที่เป็นแบบนี้น่ะจะไปเฟกทำไมการไม่ได้เป็นตัวเองมันแย่จะตาย กับฉันเธอเป็นตัวเองได้เลยเพื่อนยังไงก็คือเพื่อน เจอแล้วล่ะที่ที่มันเป็นของฉัน
นี่นี่เมื่อคืนนะข้าเห็น ยู เอฟ โอ ด้วย
โถเอ้ย ถ้าเอ็งเห็นอีก เอ็งก็จับมันซะเลยสิ อรุณสวัสดิ์ครับ ครูปวริษา
จ้าเงียบเสียงกันได้แล้วนะสัปดาห์นี้มีวันไหว้ครูด้วยเป็นเธอแล้วกันนะจ้าพันนารายที่ถือพาน
ยินดีค่ะคุณครู โถเอ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมไม่เป็นฉันข้าวหอมคนนี้
อ้าวรามามาสายอีกแล้วนะจ๊ะ ขออภัยครับคุณครู ครูจะไม่ว่าอะไรมากแต่ถ้ามีครั้งหน้าครูจะไม่ปล่อยผ่านแบบนี้แล้วนะจ๊ะรักษาเวลาหน่อย ครับผม อ้อพรรณรายครูเห็นเธอเป็นญาติกับเพลินเพลงเพลินเพลงเนี่ยเขาเก่งเรื่องประดิษฐ์ประดอยก็ช่วยกันจัดพานแล้วกันนะ
รับทราบค่ะคุณครูหนูสองคนจะช่วยกันจัดให้สวยเลยนะคะ ให้มันได้อย่างนี้สิ ฉันอุตส่าห์ตั้งความหวังเอาไว้ ว่าฉันจะได้ถือพานไหว้ครู ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
โทษทีนะข้าวหอม ฉันจะขึ้นไปตีปิงปองน่ะ เธอจะช่วยหลบ
ไม่หลบอย่า รามา ในฐานะที่นายเคยเทฉัน ตอนที่ฉันเคยสารภาพรัก ไปอ้อมโลกทางนู้นเลยไป
เฮ้ยข้าวหอม เธอเนี่ยนะขยันผูกใจเจ็บแท้ๆ ดอกไม้ที่ใช้ในพิธีไหว้ครู ดอกเข็มหมายถึงสติปัญญาที่เฉียบแหลมคมจ้ะ ดอกมะเขือ ความสะอาดบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์ อ่อนน้อม ถ่อมตน ข้าวตอก ความมีระเบียบวินัย รู้จักควบคุมตัวเอง ส่วนหญ้าแพรก หมายถึงความเจริญงอกงามจ้ะ และวันไหว้ครูในแต่ละปีจะถูกจัดขึ้นในวันพฤหัสที่สองของเดือนมิถุนายนจ้ะ เมื่อตอนพักเที่ยงเหมือนได้ยินข้าวหอมพึมพำอะไรเกี่ยวกับวันไหว้ครูแปลกๆ ไม่มั้ง อาจจะได้ยินผิดก็ได้
ขอบคุณนะเพลินเพลง ที่ช่วยฉันจัดพานจนเย็น มันออกมาสวยมากๆ
ยินดีจ้าพรรณราย พรุ่งนี้แล้วนะ วันไหว้ครูน่ะ เธอเหมาะสมที่จะถือพานที่สุดแล้ว
นี่ข้าวหอม ปล่อยฉันออกไปนะ <laughs> ก็แค่นี้ง่ายๆ
นี่มันก็ใกล้เวลาแล้ว ข้าวหอม เธอไม่เห็นพรรณรายจริงๆหรอ
เอ้า ตายจริง นางหายไปงั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันจะอาสาถือพานแทน ได้ไงล่ะ เดี๋ยวฉันไปถามครูประวัติศาสตร์ให้ ว่าจะให้ใครถือแทน นี่ แต่ว่า
เอาแบบนั้นก็ดีเหมือนกัน ปรึกษาคุณครูเขาก่อนนะ นี่พรรณรายคนที่ได้ถือพาน หายตัวไปงั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือของข้าวหอมน่ะ อะไรนะจ๊ะ พรรณรายหายไป
ใช่ค่ะคุณครู ไลน์ไปเขาก็ไม่อ่านไม่ตอบ แต่เมื่อเช้าเขามาโรงเรียนนะคะ
ใกล้จะได้เวลาแล้วด้วย ไปหาตัวคงไม่ทัน งั้นให้เพลินเพลงมาทำหน้าที่แทนแล้วกันจ้ะ
ไม่นะ เป็นแบบนี้ได้ยังไง ทำไมคุณครูประวัติศาสตร์เขาถึงได้ไม่เลือกเรากันเนี่ย
ข้าวหอม ฝีมือเธอใช่ไหม แล้วนี่พรรณรายอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวเหอะ รามา อย่ามาเที่ยวปักปำกันนะ หลักฐานนายก็ไม่มี
แย่จัง ไม่คิดเลยว่าจะพลิกล็อกแบบนี้ พรรณราย เธอหายไปไหนกันเนี่ย คุณครูปวริษาคะ นี่พรรณรายก็หายตัวไป ไม่รู้ว่าเกิดอะไรไม่ดีกับเขาหรือเปล่า ครูเข้าใจจ้ะว่าเธอเป็นห่วงเพื่อน แต่ตอนนี้เธอต้องทำหน้าที่แทนเพื่อนให้เสร็จก่อนนะ
ข้าวหอม ทำไมดูหน้าเครียดๆเป็นอะไรไปหรอ อะ อ๋อ เปล่าหรอก ฉันแค่รู้สึกว่าในโรงยิม มันร้อนๆอบอ้าวชอบกล ก็เลยสีหน้าไม่ดีน่ะ ขอบคุณนะรามาที่พาลุงพานโรงมาเปิดประตูให้ฉันน่ะ
ไม่เป็นไร แต่ดูเหมือนตอนนี้จะไม่ทันซะแล้ว เพลินเพลง เขาเป็นคนถือพานแทนเธอ ว่าแต่ใครจับเธอขังเอาไว้ในห้องน้ำ
แน่นอนว่าฉันรู้ว่าเป็นใคร เดี๋ยวฉันจะไปฉีกหน้านางเดี๋ยวนี้แหละ
เอ้า มาแล้วเหรอเธอน่ะ หายไปไหนมาเนี่ย
ฉันโดนจับขังเอาไว้ในห้องน้ำน่ะสิ ฝีมือยายข้าวหอมที่เล่นสกปรก ทำไมทำนิสัยแย่แบบนี้ล่ะ นี่เธออยากถือพานขนาดที่ลงทุนทำขนาดนี้เชียวเหรอ มะ ไม่ใช่นะเพื่อนๆ
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตารานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ
ขอโทษนะพรรณราย กลายเป็นว่าอยู่ๆฉันก็ได้ถือพานแทนเธอซะอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยนี่เพลินเพลงจะขอโทษทำไม เป็นเธอน่ะดีแล้วนะ ดีกว่ายายข้าวหอม
รายนั้นเขาก็ได้รับผลของเขาแล้วล่ะ เห็นโดนเรียกไปห้องปกครองด้วยนี่นา
เรามีการ์ตูนสนุกนุกและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 